เอามา อุ้ย เออไหลจะอุ้ยวายคุ้มใช้วายคุ้มมาก เอาคูณสิบอีกไหลไหมอู้ไหลอักษรแดงต่อ อ้าวไหลอุ้ยโอ้โหสวยมากสิบรัวๆ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความชอบส่วนตัวในการเสี่ยงโชค ผู้ที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเล่นตาม เตือนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเจ๊สวยเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกมเดิมของเราก็คือมาจองเวหนึ่งนะช่วงนี้วนแต่หนึ่งเท่านั้นเพราะว่าสองเล่นแล้วไม่ค่อยแตกอ่ะเออเล่นหนึ่งรู้สึกมันโบ๊ะบะกว่านะจ๊ะเอามาวันนี้ทุนพูดเลยว่ามีเยอะเพราะว่าก่อนหน้านี้เล่นมาได้เยอะทุนมีพันเก้าอันนี้ไม่ได้ถอนนะจ๊ะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเด้อเออถ้าเล่นได้ก็ควรจะถอนทุนมีพันเก้าเจ๊สวย bet สี่สิบบาทนะวันนี้ bet เยอะหน่อยเพราะว่าอ่ะทุนหนาเด้อทุนหนาก็ bet ตามทุนอ้าวสวยจ้า อ้าวปังมากแม่ เฮ้ยหัววันอีกแล้ว ไม่ทันได้หนึ่งนาทีนะจ๊ะ เข้าโบ๊ะบะมาก อ่า super mega win จ้ะ เออดูดีมันจะไปให้เราได้ถึงเท่าไหร่วันนี้นะเลิกงามยามดีได้มา สามพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทอ้าววันนี้แบบ เปิดมาเลิกดีเลยเปิดมาคือเฮงแต่หัววันเลยอุ้ยสวยไหลยะอืมอักษรแดงนะ ได้เจ็ดร้อยยี่สิบ อ่ะบางทีดูทำไมดูได้เงินเยอะเพราะว่าเจ๊สวย bet เยอะนะจ๊ะไรอ่ะเขาเรียกอะไรวะยอดที่มันได้มันก็อัตราส่วนตามที่เรา bet ด้วยนะเออถ้าเรา bet น้อยมันก็มันก็จะได้ไม่ได้เยอะเท่านี้นะจ๊ะเออมันก็แบ่งเป็น rate ของมันด้วยเนาะเอามาอู้แถวสองนะแถวสองอักษรแดง ไม่ได้ไม่มา โอ้โหแต่ว่าโหดีใจมากเลยวันนี้เปิดมาคือดีมาก ดีมาก อ่ะเพิ่ม bet มันหน่อยจ้ะมันกำลังมาเพิ่มอีกห้าสิบบาทเป็นการขยับ bet นะเออแล้วก็ฝากเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูเจ๊สวยเป็นครั้งแรกนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเด้อติดจะได้ติดตามกันเนาะเออแล้วใครยังอยากได้สูตรสแกนสล็อตก็ยังขอกันได้กติกาเดี๋ยวเจ๊สวยแปะไว้ให้ข้างล่างนะจ๊ะเออแล้วก็ส่งมาทางไลน์เด้อส่วนไลน์เดี๋ยวปักไว้ให้คอมเมนต์นะจ๊ะ เอามามามาไหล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  ส่วนมีบางคน มีเพื่อนๆบางคนถามเจ๊สวยว่าเจ๊สวยมีกลุ่ม วี ไอ พี ไหมมีกลุ่ม bonus time ไหมอันนี้เจ๊สวยเองไม่มีเหมือนกันนะเออเวลาเจ๊สวยอย่างที่บอกไปว่าเวลาเจ๊สวยเล่นเจ๊สวยก็จะใช้สูตรสแกนสล็อตควบคู่ด้วยนะจ๊ะไม่ได้มีกลุ่มพวกนี้นะ เออเลยไม่แน่ใจว่าเออเพื่อนๆเอามาจากไหนกันถามกันมาเจ๊สวยก็บอกเลยว่าไม่มีแต่ว่าถ้าสงสัยข้อมูลอื่นหรือว่าอะไรอาจจะถามกันได้นะยินดีตอบยินดีช่วยเสมอนะจ๊ะ bet ห้าสิบเราก็ดูทรงๆนะ อืม ไม่ทรงหรอกเสีย <laughs> ทรงเสียใช่ไหม เออ ทรงเสียเงินวะ ไม่ใช่ว่าทรงได้
东园一点红，
อ้าว
东园一点红，
กดไป กดไป
五条，
ใจเย็นๆนะจ๊ะ แล้วก็เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่แนะนำให้เล่นตามนะ หรือว่าผู้ที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์
五条，
ไม่แนะนำให้เล่นตามเลยนะจ๊ะ เออ เป็นห่วงกัน หรือว่าบางคนเล่นได้แล้วก็หยุดก่อนถอนทุนคืนก่อน แล้วก็ที่เหลือก็เล่นกำไรเนาะ เขาเรียกว่าจะได้ไม่ขาดทุนนะ เป็นหนึ่งอีกเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่เจ๊สวยบางทีก็ใช้แบบนี้นะ
五条，二条，二条，
เจ๊สวยเล่นได้ก็ถอนทุนก่อนที่เหลือเอาก็เอากำไรมาเล่นน่ะเนาะ เออ เป็นห่วงจริงๆ เพราะว่ามีบางคนก็บ่นมาว่าแบบเออเล่นไม่ได้เลยเล่นไม่ได้ก็แนะนำว่าให้หยุดพักก่อนนะจ๊ะ อย่าดันเล่นต่อไปเด้อ มันจะมีโอกาสเสีย
条，
ธรรมดาเกมพวกนี้มันก็มีช่วงจ่ายกับช่วงแจกกับช่วงเสียเนาะ เออ ก็ดูทรงเกมดีๆ เป็นห่วงกัน อ่ะ พูดไปเป็นไงล่ะ เออ อ่ะ ดูดเข้าไปดูดเข้าไปดูดคืนจ้า
东园一点红，
ดูดคืน ยังไงวะ กำไรหาย กำไรเริ่มลด จะเหลือแต่ทุนปะเนี่ย
二条，
เอามาอึ๊บ สองตัว อยากให้เข้าฟรีเกมอีก อย่างไรคะ เราจะเป็นการเล่นด้วยน้ำตาหรือเปล่าคะวันนี้ เอาไหลจ้ะ เริ่มจะกลับเข้ามาแบบ
东园一点红，
ใกล้ทุนเต็มที อ่า ไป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 ไหลต่อ
二条，
อะไรต่อ อักษรเขียวสวยงาม อ่ะ กลับมากลับมา ห้าร้อยแปดสิบบาท
二条，
เอามาจ้า อักษรจีน อู้ แถวสามอักษรแดงนะ ถ้ามีก็ได้ไหลคอมโบต่อเลย
五条，
อ่าจ้ะ เอ้ย เข้ามาแล้ว ฟรีเกมของฉัน ขอให้มันโบ๊ะบะ ขอให้มันโบ๊ะบะ เอามา อุ้ย เออ ไหลจ้ะอุ้ยวายคุ้มใช้วายคุ้มมาก
东园一点红，
เอาคูณสิบอีก ไหลไหม อู้ ไหลอักษรแดงต่อ เอาไหล อุ้ย โอ้โห สวยมาก สิบรัวๆ
二条，
เอ้ย กลับมาแล้ว กำไรเรากลับมาแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ดีใจ ดีใจ อ่ะ รอบแรกด้วย หมุนรอบแรกก็ อ้าว กำไรล้วนๆ อ่ะ อีก สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท super mega win นะ สำหรับการเข้าฟรีเกมหมุนรอบแรกของเรา โอ้ ปังค่ะ ปัง อ่ะอ่ะมีมีไหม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  ฟรีซ้อนฟรีไหมเลยไปแล้วจ้ะเลยไปแล้วแล้วก็ไม่กลับมา <laughs> นึกว่าจะให้ฟรีซ้อนฟรี เอาไหลอักษรแดงไหลอีกไหมจ๊ะเออไม่ไหลแล้วโอ้ย มัวแต่โห ไม่ทันได้ดูยอดเงินที่มันได้เมื่อกี้ดูแต่หน้าเกม เข้าเลยจ้าเข้าอีกแล้ว super mega win นะคะ สามพันสองร้อยห้าสิบบาทอ่าเลิศอีกแล้วจ้าเออมาแล้วกำไรล้วนๆ หลังจากนี้จะแจกไหมถ้าแจกเบอร์นี้แล้ว ไม่แจกนะโรยซึ่งมักส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะ รอบสุดท้ายอ่าได้ได้เว้ยอีกหกสิบบาท อ่ารอบสุดท้ายรอบสุดท้าย อ่าทั้งหมดฟรีเกม ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาทอ่าจะทำอย่างไรจ้าพอสิจ้าจะรออะไรได้มาเยอะขนาดนี้แล้วก็ต้องพอแล้วก็ไปถอนทุนถอนกำไรคืนด้วยเพราะว่าเราได้เยอะนะจ๊ะเออถ้าไงเจ๊สวยก็ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ